แปลงนี้นะครับทำเจ้าของเจ้าของไร่ทำมาแล้วนะครับสามสามปีสามปี ปีนี้ปีที่สามนะครับสองปีที่ผ่านมาขาดทุนย่อยยับนะครับทุนคืนแทบจะไม่ได้นะครับ ปีนี้ นะปีนี้ได้มันเกือบสามสิบตันนะครับ ที่แค่หกไร่ เพราะว่าได้ใช้ปุ๋ยอินทรีย์สกัดนะครับก็ดูเอานะครับ
หัวมันเอครับ
ก็ดูเอา นี่ไม่ใช่เลือกเฉพาะที่หัวดีๆมานะครับนะมันมันก็ดีทั้งหมดนะครับ ข้างหลังผมนี่กำลังตัดแล้วที่เขาตัดเรียบร้อยแล้วนะครับ ไม่ใช่จะมาโชว์เอาหัวดีๆไม่ใช่ มันก็เป็นอย่างนี้ทั้งหมดนะครับนะพอดีเที่ยวนี้เที่ยวสุดท้ายที่จะเอาขึ้นรถไปลงมันแล้วนะครับ ก็เลย ถ่ายทำวิดีโอสักหน่อยนะครับ เพื่อชี้แจงให้กับ ผู้ที่ ปลูกมัน สำปะหลังต่อไปนะครับ จะได้ใช้เป็นประโยชน์นะครับ ใช้ปุ๋ยอินทรีย์สกัดเอ็กคัสนะครับ ไม่มีสารพิษ นะครับ แล้วเร่งผลผลิตเพิ่มขึ้นเป็นสองเท่าตัว นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ